สวัสดีครับ ผมดอสนะฮะจากดีพนรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ครับผมวันนี้อยู่กับ Toyota โดเรม่อน นะครับ หนึ่งจุดหก จี ที ไอ นะครับ เกียร์ธรรมดาครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง สำหรับใครที่กำลังหารถไว้ฝึกขับเนี่ย คันนี้เป็นรถราคาไม่แพงมาก เป็นรถหลักหมื่น สำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่จำเป็นต้องใช้รถแต่ยังไม่อยากลงทุนรถในราคาหลักแสนเนี่ย คันนี้เป็นคำตอบให้คุณได้ครับ เพราะว่าเครื่องกับเกียร์กับช่วงล่างเนี่ยดีมาก แล้วขับดีขับทำเวลาได้ด้วย ทุกระบบเนี่ยเขาเซตมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปดูไฟหน้ากัน ไฟหน้านี่ใสกิ้งเลยครับ ไม่มีอะไรตายด้านใน แล้วก็ไฟมุมก็เหมือนกันใสกิ้งเลย อันนี้เป็นไฟของแต่งเขานะครับ ไม่ใช่ไฟเดิม แล้วก็ไฟสีส้มตรงกันชนท้ายยังอยู่ครบ ไม่มีแตกหัก พลาสติกด้านล่างเนี่ยสวยเลยครับ ยังอยู่ครบนะครับ ไม่มีแตกหักเหมือนกันครับ กระจังหน้าครับ กระจังหน้าก็สวยเลยนะ กระจังหน้าสวย ไม่มีแตกหักเลยนะครับ โอเค ไฟอีกด้านหนึ่งครับ ไฟหน้าสวยครับ ใสกิ้ง ไม่มีแมลงตายด้านใน ไฟมุมตรงนี้ก็เหมือนกันครับ สีส้มใส ไม่มีอะไรตายด้านในครับ โอเค แล้วไฟ ไฟมุมอีกด้านก็สวยนะครับก็เหตุผลที่อยากแนะนำให้มือใหม่เนี่ยมาลองใช้รถแบบนี้ก็เผื่อสมมุติเราขับไปแล้วอาจจะเบียดประตูบ้านหรือเบียดนู่นเบียดเบียดนี่เนี่ยจะได้ไม่ต้องเกิดความเสียดายมากนะ เพราะว่าเป็นรถที่ราคาไม่แพงแล้วก็อะไหล่ยังหาได้อยู่นะครับ ประมาณนี้แต่ถามว่าคันนี้เป็นยังไงสภาพสภาพดีครับ ลูกค้าเก่าเนี่ยเขาพยายามที่จะทำให้รถเนี่ยเดิมที่สุดพยายามหาอะไหล่มาใส่ได้มากที่สุด ถึงแม้บางจุดจะไม่ใช่ของเดิมหรือว่าเป็นเอาสติกเกอร์มาติดแทนเนี่ย ก็ยังติดได้สวยนะฮะ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ปกติจะต้องเป็นยางแต่ว่าอันนี้เป็นสติกเกอร์แทนนะครับ แล้วก็นี่ครับ เป็นยางขอบคิ้วเดิมๆบวกโครเมียม อันนี้ครับ เป็นของแท้เดิมๆเลย อันนี้ก็สติกเกอร์นะฮะ สติกเกอร์เดิมๆจะต้องเป็นลายตัวอักษรแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นยางเดิมๆเหมือนกัน จะมีแค่หัวที่ขาดไปนะครับ ฟิล์มก็ติดมาให้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็สำหรับใครที่สายซื้อรถไว้สะสมเนี่ย โดเรมอนตัวนี้ก็สามารถสะสมได้นะครับ ภายในเนี่ยผมบอกเลยอลังการมาก โดยเฉพาะเบาะ เป็นเบาะสเปคตัว จี ที ไอ แล้วก็ไมล์เนี่ย ไมล์เนี่ยจะยาวกว่าตัวปกติเลย เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ โอเคครับ มาดูไฟท้ายกัน ไฟท้ายเนี่ยไม่มีแตกหักเลยสักนิดเดียวนะ ท่อเนี่ยไม่ใช่ของเดิม กันชนท้ายเนี่ยเป็นของเดิม แต่ทุกคนสังเกตรูๆใช่ไหมครับ รูๆอันนี้เป็นสมัยก่อน นะ ในยุคตอนผมอยู่ม สี่ เนี่ยวัยรุ่นเขาชอบเจาะกัน เพราะมีความเชื่อว่าจะทำให้รถมันลู่ลมมากขึ้น เร็วมากขึ้นนะครับ แต่สมัยนี้ก็ไม่มี หรืออาจจะมีแต่ก็น้อยลงนะฮะ แล้วก็ไฟท้ายอีกด้านนะครับ ไม่มีแตกหักเลย ไม่มีทะลุเลยครับ ก็นี่ครับ มาดูตรงนี้กัน อันนี้ก็ยางนะครับ ยางอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็มีโครเมียมอยู่ด้านในนะ ไม่มีแตกหัก ไม่มีฉีกขาดเลยครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็สติกเกอร์อะไรเนี่ยยังอยู่ครบอยู่เลยครับ ตรงนี้นะฮะ เห็นมุมตรงปลายตรงหัวใช่ไหมครับ อันนั้นจะเป็นสติกเกอร์ติดเพิ่มมาครับ เป็นสีดำ แล้วก็ล้อเนี่ยไม่ใช่ล้อเดิมนะครับ ล้อเดิมจะเป็นอีกแบบหนึ่งครับ ครับ อันนี้คือแผงประตูเนี่ยสภาพเดิมๆเลยครับ รอยขีดข่วนไม่มีแต่จะมีลำโพงที่ติดเพิ่มมา แต่ว่าสามารถแกะออกได้นะครับ แกะออกแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้เป็นฟิวเจอร์บอร์ดที่เขาติดมาแทนลำโพงที่ไม่มีนะฮะ แต่ตรงนี้มันแกะออกได้แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็กระจกไฟฟ้าเนี่ยโซนเนี่ยมันต้องสีแบบนี้เลยนะสำหรับตัว จี ที ไอ แล้วก็นี่ครับเบาะครับ เบาะเป็นแบบนี้เลย ส่วนพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยที่เขาเปลี่ยนมานะครับ เป็นพวงมาลัยแต่งธรรมดา ถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ย จะไม่มีโซนแบบนี้จะมีแค่ครึ่งนี้ครับ แต่อันนี้เป็นตัว จี ที นะจะเป็นแบบนี้ โอเค แล้วก็ช่องแอร์นะครับ ที่จุดบุหรี่ยังอยู่นะครับ ช่องแอร์เนี่ยไม่มีแตกหักเลย เดี๋ยวผมจะเปิดตรงนี้ให้ดูหน่อยนะครับ ไอ้ผ้าตรงนี้ที่ผมถอดมา เป็นการรักษาคอนโซลหน้านะ สมัยก่อนนะครับ ติดเพื่อความหรูหราเพื่อความสวยงาม นะ คอนโซลหน้าก็จะตามอายุนะครับ จะมีตรงนี้ครับ ที่มีตำหนิ นอกนั้นไม่มีเลย เดี๋ยวผมค่อยเก็บแล้วกัน นะฮะ โอเคครับ แล้วก็บังแดดอยู่ตรงนี้นะครับ บังแดด หัวเกียร์ก็เปลี่ยนมานะฮะ แล้วก็ อันนี้เป็น เบรกมือนะครับ ก็ถ้าถอดตรงนี้มาก็จะเจอหนังแท้หนังเดิมๆของเขา อันนี้ก็คือสภาพเดิมๆนะ แผงประตู คือตรงนี้สวยมากครับ มีปุ่มกระจกไฟฟ้า แล้วก็ มี กำมะหยี่ด้านล่างนะ ยังไม่มีขาด นะครับ หนังอะไรก็สวยครับ ก็นี่ครับ เบาะด้านหลังก็เป็นตัวของ จี ที เลยครับ เบาะไม่มีขาดเลยนะ ก็ถือว่าเอาไปขับเล่นนะครับ ไม่อายใครเลย นะฮะ แล้วถ้าใครยิ่งบอกว่าเฮ้ย ขอเป็นรถหลักได้ไหม โอ้โห ผมยิ่งดีใจเลยนะ นั่งกันทั้งครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับ ยิ่งแฮปปี้เลยนะ ถ้าใครได้ไป อยากให้เจอคนที่จำเป็นต้องใช้รถจริงๆเนี่ย อันนี้ก็จะมีตำหนิตรงนี้นะครับ แต่นอกนั้นเนี่ยสภาพดีเลย โดยเฉพาะตรงนี้ เบาะไม่มีขาดเลย แม้แต่พลาสติกตรงเท้าอ่ะยังไม่มีแตกหักเลยนะ ถ้าถามว่าเขารักษารถไหม ผมว่าเขารักษารถเลยนะ เพราะว่าอุปกรณ์หลายๆอย่างเนี่ย ก็ยังอยู่เลยในระดับหนึ่งเนี่ย ยังอยู่ครบเลย แล้วก็ไม่ใช่น่าเกลียดนะครับ รถปี เก้าหนึ่ง แล้ว แต่ได้ขนาดนี้นี่ สุดยอดมาก โอเค แผงประตูอีกด้านครับ อันนี้เนี่ยลำโพงอ่ะ จะเป็นการเจาะเจาะอันนี้เข้าไปเลยนะ ซึ่งไม่เหมือนฝั่งนู้นฝั่งนู้นแกะออกมายังยังเจอเนื้อแบบนี้ แต่ฝั่งนี้เจาะไปเลยนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการแก้ไข ดี ไอ วาย ให้ นะครับ จะทำให้มันสวยกว่านี้นะ ไม่ต้องกังวลไป จะไม่ปล่อยไปสภาพนี้ โอเค มาดูเบาะฝั่งนี้กัน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ จำเป็นต้องใช้รถเนี่ยผมก็อยากแนะนำคันนี้สำหรับ ยุคโควิดแบบนี้สำหรับใครที่มีความกังวลเกี่ยวกับ โรคภัยต่างๆในยุคตอนนี้ งบไม่เยอะมากในการที่ต้องหารถมานะครับก็ ลองมาดูคันนี้นะเพราะว่าอย่างน้อย คุณมีไว้ใช้งาน นะครับก็อาจจะช่วยแบ่งเบาความเครียดจากการกังวลเรื่องโรคภัยต่างๆตอนนี้ได้นะครับ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะเป็นรถปีลึกเนี่ยแต่ดูสภาพดูสีอะไรต่างๆของเขาเนี่ยยังดูดีอยู่เลย อย่างน้อยมีรถไว้ใช้งานสักคันหนึ่งเนี่ยไม่ต้องรถหรูหราแพงอะไรมากแต่เขาพาคุณไปถึงที่ทำงาน พาครอบครัวคุณไปถึงที่ทำงานที่โรงเรียนดูแลครอบครัวคุณได้นะเออภรรยาหรือลูกอาจจะ ไม่ต้องนั่งรถสาธารณะนะครับเพื่อ แบ่งเบาความเครียดจากโลกเนี่ยอย่างน้อยเขาช่วยจุดนั้นของคุณได้ เขาอาจจะไม่หรูหราเท่าไหร่แต่เขาก็ ช่วยเหลือคุณได้นะครับ ยิ่งตอนนี้อย่าไปสนใจรถที่ราคาแพงมาก นะยิ่งเรารู้ว่าเราเนี่ย อาจจะเงินเดือนหรือเงินเก็บอะไรเนี่ยไม่สูง ไม่มากนะจะต้องแบ่งไปจ่ายอย่างอื่นด้วยเนี่ยลองมาดูรถสไตล์นี้ดูนะครับ ชอบไม่ชอบไม่เป็นไรมาลองขับก่อนได้นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท นะฮะแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ย รถราคา ห้าหมื่น มีประกันมีอะไรไหม คันนี้บริการหลังการขายก็ไม่มีวันหมดอายุเหมือนเดิม แล้วก็มีประกันฉุกเฉินหนึ่งปีเต็มๆให้รถดับที่ไหนเราก็จะไปหาที่นั่น ไม่ต้องกังวลว่าซื้อรถราคาหลักหมื่นจะไม่มีให้ ทางเต็นท์เราไม่ว่าหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเราดูแลเหมือนกันหมดครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ก็โทรมาเลยครับถ้าสนใจ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันดีพนรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้าครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปด เคมอรัตครับ LINE ID at sign ดับเบิลยู จี วาย ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ดี อย่าลืมเติม at sign ด้านหน้าด้วยครับ Facebook ดีเว้นวรรคพนรัตน์ครับ แล้วก็ใครสนใจลองขับเนี่ยยินดีมากครับรามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ริมถนนใหญ่ติดปั๊มพีทีนะครับ ก็ทุกคนมาได้นะครับมาไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับเอาน้ำหนึ่งขวด กลับบ้านไปนะครับ หรือว่าใครเห็นรถหลักหมื่นอาจจะเป็นยี่ห้ออื่น นะแต่ถ้าสภาพแบบนี้เลยเนี่ย ผมอยากให้คุณลองเปิดใจดูว่าเฮ้ย ลองเอาไปดีไหมนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อกับเต็นท์ผมหรอก ซื้อกับเต็นท์อื่นก็ได้ถ้าเจอรถราคาถูกที่ไม่ต้องทำอะไรเลย นะครับแล้วก็ สามารถใช้งานได้เลยเนี่ย แล้วมีบริการหลังการขายแบบพวกผมแต่ผมว่าทุกเต็นท์ต้องมีให้อยู่แล้วนะครับคุณซื้อเลย ยิ่งบ้านอยู่ ใกล้เต็นท์เนี่ยซื้อแถวนั้นเลยไม่ต้องมาหาผมก็ได้แต่ถ้าแบบอยากซื้อกับผมเนี่ยผมต้องกราบขอบคุณมากๆเลยนะครับไม่ว่าอยู่ไกลแค่ไหนผมก็ดูแลให้ได้แต่ที่ผมแนะนำเพราะว่าเผื่อบางคนอยู่ฝั่งธนเงี้ย เจอเต็นท์แถวบ้านเจอโตโยต้าตัวนี้เหมือนกันมีบริการหลังการขายให้ด้วยเนี่ย ราคาไม่ห่างกันมากเนี่ยเอาแถวนั้นเลยเผื่อว่ามีปัญหาจะได้เข้าไปหาเขา นะครับแต่ถ้าอยากซื้อกับผมยินดีแล้วก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สุดท้ายนี้ใกล้ปีใหม่แล้วต้อง ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ ช่วยดูพวกเรามาตลอดนะครับไม่จำเป็นว่าต้องมาซื้อรถกับเรา แค่ทุกคนดูเนี่ยก็ทำให้ลูกค้าผมเยอะขึ้นแล้ว ต้องขอบคุณมากครับสำหรับการช่วยเหลือมาโดยตลอด ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ